มธุปิณฑิกสูตรหน้า335หยดน้ำผึ้งเหตุแห่งการทะเลาะกัน จักขุญจาวุโสปฏิจจรูเปจะอุปัชชติจักขุวิญญาณังตินังสังคติผัสโส ผัสสปัจจยาเวทนายังเวเทติตังสัญชานาติยังสัญชานาติตังวิตักเกติยังวิตักเกติตังปปัญเจติยังปปัญเจติตโตนิทานังปุริสังปปัญจสัญญาสังขาสมุทาจรันติอติตานาคตปัจจุปันเนสุจักขุวิญเยเยสุรูเปสุโสตัญจาวุโสปฏิจจสัทเทจะอุปัชชติโสตวิญญาณังตินังสังคติผัสโส ผัสสปัจจยาเวทนายังเวเทติตังสัญชานาติยังสัญชานาติตังวิตักเกติยังวิตักเกติตังปปัญเจติยังปปัญเจติตโตนิทานังปุริสังปปัญจสัญญาสังขาสมุทาจรันติอติตานาคตปัจจุปันเนสุโสตวิญเยเยสุสัทเทสุคานัญจาวุโสปฏิจจขันเทจะอุปัชชติคานวิญญาณังตินังสังคติผัสโสผัสสปัจจยาเวทนายังเวเทติตังสัญชานาติยังสัญชานาติตังวิตักเกติยังวิตักเกติตังปปัญเจติยังปปัญเจติตโตนิทานังปุริสังปปัญจสัญญาสังขาสมุทาจรันติอติตานาคตปัจจุปันเนสุขานวิญญาเนสุขันเทสุชิวหันจาวุโสปฏิจจรัสเสจะอุปัชชติหิวหาวิญญาณังตินังสังคติผัสโสผัสสปัจจยาเวทนายังเวเทติตังสัญชานาติยังสัญชานาติตังวิตักเกติยังวิตักเกติตังปปัญเจติยังปปัญเจติตโตนิทานังปุริสังปปัญจสัญญาสังขาสมุทาจรันติอติตานาคตปัจจุปันเนสุชิวหาวิญญาเนสุรัสเสสุกายัญจาวุโสปฏิจจโพธัพเพจะอุปัชชติกายวิญญาณังตินังสังคติผัสโสผัสสปัจจยาเวทนายังเวเทติตังสัญชานาติยังสัญชานาติตังวิตักเกติยังวิตักเกติตังปปัญเจติยังปปัญเจติตโตนิทานังปุริสังปปัญจสัญญาสังขาสมุทาจรันติอติตานาคตปัจจุปันเนสุกายวิญญาเนสุโพธัพเพสุมนัญจาวุโสปฏิจจธัมเมจะอุปัชชติมโนวิญญาณังตินังสังคติผัสโส ผัสสะปัจจยาเวทนายังเวเทติตังสัญชานาติยังสัญชานาติตังวิตักเกติยังวิตักเกติตังปปัญเจติยังปปัญเจติตโทนิทานังปุริสังปปัญจสัญญาสังขาสมุทาจรันติอติตานาคตปัจจุปันเนสุมโนวิญเยเยสุธัมเมสุ จักขุวิญญาณเกิดขึ้นเพราะอาศัยจักขุและรูปารมณ์ความประจบกันแห่งธรรมทั้งสามเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิดบุคคลเสวยอารมณ์ใดย่อมหมายรู้อารมณ์นั้นบุคคลหมายรู้อารมณ์ใดย่อมตรึกอารมณ์นั้นบุคคลตรึกอารมณ์ใดย่อมคิดปรุงแต่งอารมณ์นั้นบุคคลคิดปรุงแต่งอารมณ์ใดเพราะความคิดปรุงแต่งอารมณ์นั้นเป็นเหตุแง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญาย่อมครอบงำบุรุษในรูปทั้งหลายที่จะพึงรู้แจ้งทางตาทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันโสตวิญญาณเกิดขึ้นเพราะอาศัยโสตะและสัทธารมณ์ความประจบกันแห่งธรรมทั้งสามเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิดบุคคลเสวยอารมณ์ใดย่อมหมายรู้อารมณ์นั้นบุคคลหมายรู้อารมณ์ใดย่อมตรึกอารมณ์นั้นบุคคลตรึกอารมณ์ใดย่อมคิดปรุงแต่งอารมณ์นั้นบุคคลคิดปรุงแต่งอารมณ์ใดเพราะความคิดปรุงแต่งอารมณ์นั้นเป็นเหตุแง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญาย่อมครอบงำบุรุษในเสียงทั้งหลายที่จะพึงรู้แจ้งทางหูทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันฆานะวิญญาณเกิดขึ้นเพราะอาศัยฆานะและคันธารมณ์ความประจบกันแห่งธรรมทั้งสามเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิดบุคคลเสวยอารมณ์ใดย่อมหมายรู้อารมณ์นั้นบุคคลหมายรู้อารมณ์ใดย่อมตรึกอารมณ์นั้นบุคคลตรึกอารมณ์ใดย่อมคิดปรุงแต่งอารมณ์นั้นบุคคลคิดปรุงแต่งอารมณ์ใดเพราะความคิดปรุงแต่งอารมณ์นั้นเป็นเหตุแง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญาย่อมครอบงำบุรุษ ในกลิ่นทั้งหลายที่จะพึงรู้แจ้งทางจมูกทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันชิวหาวิญญาณเกิดขึ้นเพราะอาศัยชิวหาและรสารมณ์ความประจบกันแห่งธรรมทั้งสามเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิดบุคคลเสวยอารมณ์ใดย่อมหมายรู้อารมณ์นั้นบุคคลหมายรู้อารมณ์ใดย่อมตรึกอารมณ์นั้นบุคคลตรึกอารมณ์ใดย่อมคิดปรุงแต่งอารมณ์นั้นบุคคลคิดปรุงแต่งอารมณ์ใดเพราะความคิดปรุงแต่งอารมณ์นั้นเป็นเหตุแง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญาย่อมครอบงำบุรุษใน รสทั้งหลายที่จะพึงรู้แจ้งทางลิ้นทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันกายวิญญาณเกิดขึ้นเพราะอาศัยกายะและโผฏฐัพพารมณ์ความประจบกันแห่งธรรมทั้งสามเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิดบุคคลเสวยอารมณ์ใดย่อมหมายรู้อารมณ์นั้นบุคคลหมายรู้อารมณ์ใดย่อมตรึกอารมณ์นั้นบุคคลตรึกอารมณ์ใดย่อมคิดปรุงแต่งอารมณ์นั้น บุคคลคิดปรุงแต่งอารมณ์ใดเพราะความคิดปรุงแต่งอารมณ์นั้นเป็นเหตุแง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญาย่อมครอบงำบุรุษในโผฏฐัพพะทั้งหลายที่จะพึงรู้แจ้งทางกายทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันมโนวิญญาณเกิดขึ้นเพราะอาศัยมโนและธรรมารมณ์ความประจบกันแห่งธรรมทั้งสามเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิดบุคคลเสวยอารมณ์ใดย่อมหมายรู้อารมณ์นั้นบุคคลหมายรู้อารมณ์ใดย่อมตรึกอารมณ์นั้นบุคคลตรึกอารมณ์ใดย่อมคิดปรุงแต่งอารมณ์นั้นบุคคลคิดปรุงแต่งอารมณ์ใดเพราะความคิดปรุงแต่งอารมณ์นั้นเป็นเหตุแง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญาย่อมครอบงำบุรุษในธรรมารมณ์ทั้งหลายที่จะพึงรู้แจ้งทางใจทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ยัตโตนิทานังภิกขุปุริสังปปัญจสัญญาสังขาสมุทาจรันติเอทเจนัตถิอภินันทิตัพพังอภิวัติตัพพังอัจโชสิตัพพังเอเสวันโตราคานุสยานังเอเสวันโตปฏิฆานุสยานังเอเสวันโตทิฏฐานุสยานังเอเสวันโตวิจิกิจฉานุสยานังเอเสวันโตมานานุสยานังเอเสวันโตภวราคานุสยานังเอเสวันโตอวิชชานุสยานังเอเสวันโตตันทาทานะสัทธาทานะกระหวิกหวิวาทะตุวังตุวังเปสุญญมุสาวาทานังเอเทเตปาปกาอกุศลธรรมาอปริเสสานิรุชันติติ ภิกษุแง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญาย่อมครอบงำบุรุษเพราะเหตุใดถ้าสิ่งที่บุคคลจะพึงยินดีจะพึงยอมรับจะพึงยึดถือไม่มีในเพราะเหตุนั้นข้อนี้เป็นที่สุดแห่งราคานุสัยเป็นที่สุดแห่งปฏิฆานุสัยเป็นที่สุดแห่งทิฏฐานุสัยเป็นที่สุดแห่งวิจิกิจฉานุสัยเป็นที่สุดแห่งมานานุสัยเป็นที่สุดแห่งภวราคานุสัยเป็นที่สุดแห่งอวิชชานุสัยเป็นที่สุดแห่งการถือท่อนไม้การถือสัตราการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาทการส่อเสียดยุยงและการกล่าวเท็จบาปอกุศลธรรมเหล่านี้ย่อมดับไปโดยไม่เหลือเพราะเหตุนั้น